ชีสเมื่อกี้280
มาพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้อง กับตลาดมาบยางพรพี่น้อง ของกินหลายหลาย เหมาะกับคนที่แบบบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้อง คือจั่งคนไปเฮ็ดงานพี่น้อง ออกโอมาบ่มีเวลาเฮ็ด อยากพักผ่อนก็มาซื้อกินแล้วก็กลับไปกินได้เลย สำหรับคนที่อยากเฮ็ดเองก็มีตึมเลยพี่น้อง เข้าไปเบิ่งนำกันจ้า
ไม่เคยกินเลย <laughs> ไม่มันเป็นยังไง
รสชาติมันจะเป็นหวานๆฉ่ำครับตัวนี้
เหรอ
ใช่ครับ
ไม่มาจากจีนใช่ป่ะ
ใช่ครับ ตัวนี้ขายดีมากเลยครับตัวนี้
ต้องไปดูก่อนต้องไป
ครับ
สาลี่หิมะเหรอ
สาลี่หิมะ
สาลี่หิมะเลยไปเป็นข้อมูลก่อนพี่น้อง <laughs> อย่ามาลองเลยมาลอง
ขนาดสาลี่ไทยยังไม่เคยกินเลย
โอ้แม่แซลมอน เอาหางไปให้มันไหมมันชอบไหม เพราะมันจะกินกับบ้านในสันเหรอ
นี่ไงพ่อก็ทำเป็นกล่องให้แล้วเนี่ย
เหรอ มันกินบ้านในสันแล้วจุฬาไม่ได้ชอบไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่ได้กินเลยไปเอา
เอาดิ
กล่อง50
เออเอาไปละ
เอาไหม สักกล่องหนึ่ง
ยกมือลูบปลายคางพลางหัวเราะออกมาเบาๆ ในตาสีเหล็กแจ่มใสเต็มไปด้วยแววของชายชาตรีทอดจากนิ่งไปยังพรานนำทาง
คนเริ่มกลับบ้านยัง นะ ไม่ ปกติคนเยอะอย่างเงี้ย
มันเป็นการผจญภัยที่เต็มไปด้วยรสชาติเข้มข้น
ในช่วงนี้มันเยอะอยู่แล้วพี่
ชนิด
เหรอ
ช่วงเขาเลิกงาน
ที่ไม่เคยพบมาก่อน
โอ้5 โมงนะ
เล่นเอาใจหนาใจคว่ำทีเดียว
ถ้าช่วง เลยสัก
นึกว่าแผนการเดินทางของเราจะต้อง
6 โมงทุ่มหนึ่งแล้วก็เงียบเหมือนเดิม
เริ่มกลับ
เจอน้ำเดชะบุญแท้ๆ
แม่30 บาทเยอะมากเลยแม่
เป็นหนังไก่นะ หนังไก่ทอดกรอบ พิซซ่าพ่อ
แม่ขายถุงละ10 บาทไหน
พิซซ่า
มันยัง20 บาทเลย
พิซซ่า
เหรอ
อยากกินพิซซ่า
ไม่ค่อยได้ให้เธอไปถ่ายย่างปลาหมึกกัน ย่างปลาหมึก
บาร์บีคิว5 บาทเหรอ
ว่ากินหมาล่า
5 บาทด้วย
ไม่เคยกินเลย
5 บาท เจออีกแล้วอ่ะ
โอ้โหแม่
โอ้
เอ็นแก้ว
หอยแครงหอยแครงยักษ์เจออีกแล้วอ่ะ เจอหอยแครงยักษ์
โอ้ใหญ่มากเลย
โอ้โห ใหญ่มาก
โลเท่าไหร่ครับ390 บาท
350 บาท
350เหรอ
350
เออไม่แพงเนาะ
แล้วอันเล็กนี่เท่าไหร่
อันเล็กครับ180เออ แต่อยากกินอันใหญ่ๆเนี่ย แต่เอาไปแล้วโลนึง
อยู่นี่มีหอยใหญ่เยอะเนาะ
เออ พอเรากินหอยเชอรี่ก็พอ20 บาท
ตอนนั้นนี่เธอซื้อเท่าไหร่หรอ
300เหมือนกันแม่
ทำไมเธอได้อยู่
เราไม่เชื่อจะไปซื้อได้
วันใหม่เนาะ ที่280
แพงกัน40 บาท
เมื่อกี้280นี่280
ได้ครับ
กุ้ง คนแถวนี้นี่เขานิยมกุ้งเป็นเนาะ ฉันเห็นใครก็ตักแต่กุ้งกระโดดกระเดวกระเดวกระเดวเนี่ยนะ ว่าไหม
คือคนไหนกันเลย
ฮะ
เขาต้องหักได้หรอ
อะไร โอ้โห
ถุงละ120แล้ว
ใช่ ถูกมากเนี่ย
เออ
ฉันซื้อวันนั้นละ160พอเท่าตัวนี้ เออ ตลาดนี้ถูกว่ะ เออว่ะ เจ้าของตลาดทำไมเยอะจังอะ
เลี้ยงหมาให้เป็นหมู เลี้ยงหมาให้เป็นหมู
โอ้โหแกย่างเต็มเตาเลยว่ะ แกย่างเต็มเตาเลยพ่อ
ขายได้ไหม
ย่างอะไร
ขายหน่อยดิ
เนี่ยนะ โอ้ยอยากดูหมึกย่างปะ
ซื้อให้ลูกไว้หน่อยใช่ไหม
ซื้อแล้ว
เด็กก็ชอบดูเนาะ เด็กสงสัยเนี่ย
เจอแล้ว
คีบเลย
อย่างนี้ครับเลือกได้ครับ
อะไรคีบไปจากข้างในนะ
ร้านยูเปิดเลือกไปเลยครับ
เอาแบบที่ฉันชอบ
อะไรที่ชอบ ที่เหรอ
หายังถามได้ครับ
อันนี้ปะ อันนี้เหรอพ่อ
เออนั่นแหละ
อันนั้นเน้นแก้วครับ
เออไม่ใช่หรือว่าเอสเนี่ย ดูดิ
ต้มงัวพี่น้อง ร้านลาบอุบล ซอยจุ100 <laughs> เจ้าอยู่อุบลบ่
แมนครับ
ผมก็อยู่อุบลเหมือนกัน <laughs> อำเภอหยังเจ้า
วลินครับ
โอ้ผมอยู่ไหนเหี้ย
พี่น้องผมอยู่ในเยี่ยอยู่
<laughs> ขายดีวะเนี่ย
ถามว่ายัง
เดี๋ยวงัวพี่น้องเป็นแดงๆเลยตับเป็นตับเลย คนบ้านเดียวกันพี่น้องอุบล <laughs> ทางกลับบ้านรถแน่นเลยไหม ไปข้างนอกไหมไปข้างนอกไหม ไปข้างนอกนู้น ในรถที่ไป
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เรา
ขอลอตเตอรี่ใบนึงนะ ฉันชอบเลขนั้นนะ